สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ The Keeper King อีกแล้วนะครับ The Keeper King Boss พูดชื่อตัวเองผิดเฉยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นนะครับ Dragon Ball Dokkan นะครับ Dokkan Battle นะครับ วันนี้ครับเราจะมาเปิดตู้ บิว นะครับ ตู้บิวนะครับ บิวนะครับ เป็นตู้ Dokkan Fest ตู้ใหม่นะครับ ที่ถือว่าเก่งเลยนะครับ บิวตัวนี้นะครับ ควรเปิดนะ แต่ถ้าสมมุติใครไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่า5 ปีก็จะมาเดือนหน้าแล้วนะครับ 5 ปีมาเดือนหน้าแล้วอะ่ะ ก็เตรียมตัวดูคลิปเอาไว้นะครับ แล้วก็ skill อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็มี Active Skill นะครับ นะครับ เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ นี่ครับ skill ก็ถือว่าไม่กากนะ skill สวยเหมือนกัน <laughs> ก็ Education Edit อ้าว เฮือกตาย แล้วก็มีวิทย์นะครับ ท่านวิทย์มาด้วยนะครับ ท่านวิทย์ บอกว่าบิวมาก็ต้องมีวิทย์นะครับ แล้วก็มีเนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่ยังไม่ได้นะครับซุปเปอร์ไซยาก็ไคโอเคนนะครับ ซุปเปอร์ไซยาบูไคโอเคน ถ้าได้ก็ดี อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ โกคูดาวนามิกได้ก็ดี อันนี้ไม่เอาแล้วขี้เกียจไม่เอา เบื่อนะครับ อันนี้ไม่เอา วอนะครับ ที่อยากได้ก็มีนี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ โอเคมาเปิดกันดีกว่า ที่ผมมาเปิดเพราะว่ามีดีลนะครับ มีดีลพิเศษ นั่นก็คือเปิดครั้งแรก25เปิดครั้งที่2เท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมนะครับ มาเปิด ผมวันนี้อาจจะเปิด2ครั้งนะ แต่ถ้าได้บิวใน multi แรกก็พอ โอเคมา เริ่มกันเลยมา ขอให้ได้บิว 1 2 3 The God Education Edit ตู้นี้ก็ถือว่าไม่กากนะครับ มีตัว feature น้อย เฮ้ย มีบิว ท่านบิวมา อาจจะเป็นลาง เฮ้ย กระจกแตก กระจกแตกครับ ยังไงก็กระจกแตก ถ้าไม่กระจกแตกแปลว่ามัน โอเค กระจกแตกอีโรเวอร์ฟิเซอร์ อย่าบอกนะมันไม่ได้อะไรเลย โอ้โห มากันเป็นชุด <laughs> ได้อะไรมา ลืมบอกไปนะครับ ถ้าเปิดครั้งแรกจะได้แค่5ตัวนะครับ โอ้ครั้งที่2 30เหรอ มันจะเปิดอีกครั้งหนึ่งมา ขอให้ได้บิว เอาแต่ก่อนที่เราจะเล่นบิวนะ เอ้ย ก่อนที่เราจะเปิดตู้บิว เราไปเปิดขัดดวงกันก่อน มา ขัดดวงกันสัก2ครั้งแล้วกัน เนาะ
ไม่แน่นะอาจจะสีลูกก็ได้ แล้วไปนอนฝันนะที่มันตกแตกฝันว่าเลือดนองเต็ม
โอ้โห ดวง เฮือ ขัดดวงนะครับ เป็นการขัดดวง
สะเทือนใจมาก
โอ้โห LR มาเลย LR กากดีนะ LR เกสยาแมนแต่ก็เป็น LR ที่ฟรีนะ LR เกสยาแมนซึ่งผมขี้เกียจทำมากเพราะมันต้องทำยาวนะครับ แล้วก็ มาเปิดกันต่อเลยดีกว่ามาขอให้ได้แล้วถ้าได้เราจะพอใจแล้ว ใช่สำหรับตัวนี้เราจะปิดแล้วบ๊ายบาย มาขอได้โอเคมาบิวบิวบิวขอบิว บิรัตบิรัต
ก็หมายถึงว่า
เบียร์เบียร์ขอเบียร์
บอกว่ามีครบไม่ต้องมี
โอ้โหทั้งไม่อย่างงี้เดี๋ยวมาคล้ายๆคลิปนั้นเลยทั้งไม่อย่างงี้ เฮ้ยตัวหน้าตู้ไว้ตัวหน้าตู้มาดูกันว่าเราจะได้บิวไหมถ้าได้บิวโอ้ยขึ้นเต่ายาว ขึ้นเต่ายาว อาจจะได้โกคูนาเมกหรือว่าโกคูไคโอเคนเพราะว่า เราดูแล้วยังไงมันก็ใช่แน่นั่นไงโกคูนาเมกก็ยังดี ไม่เกลือเฮ้ยคุ้มเว้ย30ได้โกคูนาเมกก็คุ้มแล้วนะ เราว่าอย่างนั้น อ้อได้การันตีเป็นทั้งนะครับ เฮ้ยก็ดีนะอย่างน้อยก็ยังได้ตัวใหม่นะ นี่ได้เป็นตัวแรกเลย โอเคตัวนี้ดีไม่กากมากโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับถ้าสมมุติเขาแจกเพจผมจะมาเปิดเพิ่มนะครับแต่ถ้าสมมุติไม่แจกก็โอเคพอนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ บายครับบาย